พระองค์สอนให้เรามีจาคะ จาคะคือการเสียสละการแบ่งปัน ทานการให้ และจาคะแบบไหน เรามีจาคะอยู่ แทบตลอดชีวิต เราเคยให้ทานแก่ญาติสาโลหิตของเรา ผู้มาเยี่ยมบ้านเรือน ผู้จะจากบ้านเรือนเราไป เราเคยมีจาคะในการไปเยี่ยมผู้ป่วยไข้ นะ ให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไปให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้ เหตุปัจจัยของการให้ทานนั้นมีมาก ทุกครั้งวางจิตถูกต้องไหม <coughs> ให้ทานแบบใด เป็นอริยบุคคลได้ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้ นะ ได้รวบรวมไว้ในหนังสือเรื่องทานนะ เป็นแง่มุมที่จะไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดทราบ เพราะหนทางเข้าสู่มรรคผลนิพพานการปรินิพพานได้นั้นเนี่ย พระผู้มีพระภาคบอกพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่ทราบ ดังนั้นการให้ทาน ในแบบที่จะปรินิพพานได้ คือการให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต ประดับจิตอย่างไรบริขารจิตอย่างไร ท่านตรัสไว้ในคุณธรรมของโสดาบัน ที่มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว และเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่ม เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน ตรัสกับช่างไม้บอกบุคคลนี้เป็นโสดาบันบุคคล ดังนั้นถ้าเรามีการให้ทาน แล้ววางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่ ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก ลักษณะนี้ คือทานที่จะทำให้เราเป็น อริยบุคคล แล้วปรินิพพานได้การให้ทานนั้นถ้าเราไปหวังผลในทาน มีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ นี้จะได้แค่การไปเป็นเทวดาได้แค่ผลใหญ่ไม่มีนิสงส์ใหญ่ ถ้าคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร ไล่ไปจนกระทั่งถึงว่าให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ พวกนี้ยังไม่สามารถเป็นอริยบุคคลได้ ดังนั้นต้องมุ่ง